โอ้แพง
ห่วยงวดสองเขาสิวางเท่าไหร่ 30,000บ่
โอเค เราได้คำตอบแล้วนะครับ ว่าทำไมพี่ชายถึงเลือก Yamaha Finn นะ เพราะว่าราคาถูกกว่า <laughs> ถูกกว่า Wave I นะ หรือว่า Wave 110นะ แล้วก็ครับเนี่ย เท่าที่จำได้ ถ้าจำไม่ผิดก็คือเฉพาะราคารถนะ อยู่ที่ 53,000นะครับ ซึ่งรวมภาษีรวม ประกันพรบแล้วอย่างนี้
ราคาเงินสดไหน
มัน ก็จะเกือบ 60,000อะไรเงี้ย แต่อันนี้อย่างที่บอกจบที่ 55,000นะครับ รวมทุกอย่างแล้วรุ่นท็อปด้วย
ABS
สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับกับหล่าเนสในรายการ ปัจจัยที่ 6 ทางช่องท่องหล้ากับหล่าเนสและ108 แชร์นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Yamaha Finn 115i Modern City นะครับ ก็เป็นรถ ที่ ถูกซื้อออกมาจากโชว์รูมแล้วนะ เป็นรถของพี่ชายเองนะครับ ให้ดู รอบคันกันไปก่อนนะ กล้องหลัก ก็ถ่ายได้ไม่เต็ม กล้อง ultra wide ก็ผิดสัดส่วน ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพามาเจาะลึกอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรมาก เพราะว่าสำหรับฟินเนี่ยเราก็เคยรีวิวไปแล้วรอบหนึ่ง แต่ว่าอันนั้นมันเป็นโฉมเก่า ถ้าเข้าใจไม่ผิดน่าจะเป็นโฉมแรกเลย นะครับ หมายถึงที่เคยรีวิวไปแล้วนะ แต่อันนี้เป็นแบบ model year ปี 2023 หรือ 22 ประมาณนั้น <laughs> ไม่เกินนี้นะ แต่ก่อนนั้นนะฮะเดี๋ยวเราจะให้มาดูstory นะครอบครัวของเรานี่ก็คือ เป็นอะไรก็ไม่รู้ชอบใช้ยามาฮ่ากันเหลือเกินนะครับนี่ตั้งแต่เมด100นะ ก็ยามาฮ่าเนาะแล้วก็มีอัลฟาอีกอยู่บ้านแม่นะครับ หลังจากนั้นก็น่าจะเป็นคันนี้มั้ง Spark X นะครับ แล้วก็ เป็น Spark Nano นะซึ่งอันนี้เป็นรถหลานชายนะครับ มันก็แต่ง พังหมดจ้ะ <laughs> นะแล้วก็มีรถไฟฟ้าอีกอะไรที่เคยรีวิวไปแล้วทั้งหมดนะ ยกเว้น 2 คันนี้เพราะว่ามันเก่ามากแล้วอะไรเงี้ยนะฮะอ่ะก็สำหรับวันนี้เรามาดูคันนี้กัน ก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาขาตั้งใหญ่ขึ้นเนาะ จะได้ แบบ เห็นชัดๆทุกมุมนะครับ โอเค ไปเริ่มจาก ด้านหน้ากันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตเปิดสวิตช์กุญแจไปเลยนะ จะได้เห็นว่า มัน มีไฟ daytime running light ไหม แล้วเป็นหลอดอะไรนะครับ ไฟเลี้ยว เป็นหลอดอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเค ก็อันนี้เปิดสวิตช์กุญแจไปที่ on แล้วนะครับถ้าไม่เชื่อก็ ดูหน้าปัดนะ ต้องเชื่อแหละ เชื่อดิ <laughs> นะแล้วก็ ไม่มี daytime running light นะครับแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้อ๋อมี daytime running light นะครับ แต่ว่าเป็นหลอดไส้นะอยู่ใต้ ไฟเลี้ยวนะ ขออภัยด้วยนะครับ ก็อันนี้แอบคล้ายกับ เวฟ125 เหมือนกันเนาะ โฉมปัจจุบันนี่แหละที่เพิ่งรีวิวไป เมื่อไม่นานมานี้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะไฟเลี้ยวก็เป็นหลอดไส้เหมือนกันเนาะมีไฟหรี่ ซึ่งเป็นหลอดไส้เหมือนกันนะครับ ไฟหรี่กับ ไฟ daytime จะเป็นอันเดียวกัน เป็นโคมเดียวกัน เป็นดวงเดียวกันเลยอ่ะซึ่งมันจะติดตลอดเวลานะครับ ทั้งกลางวันกลางคืนเนาะเข้าใจว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เพื่อให้มันชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตสตาร์ทนะ ก็กำเบรกเนาะ โอเคนะสตาร์ทไฟนี่ก็ยังติดอยู่ แล้วไฟหน้าก็จะถูกบังคับให้เปิดขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะครับ เพราะว่ามันเป็นหลักการความปลอดภัยเนาะจะต้องแบบ เปิดไฟใส่หมวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่มีสวิตช์ปิดไฟนะมีแต่แบบเลือกไฟสูงไฟต่ำเท่านั้นนะฮะสรุปก็คือ ติดหมดนะครับ ถ้าสตาร์ทเครื่องแล้วไฟทุกอย่างจะติดนะ ยกเว้นไฟเลี้ยว อุ้ยขอโทษขอโทษ <laughs> ถ้าไม่ปิดนะฮะเหมือนหลานจะหลับอยู่ด้วยนะโอเค สีก็นอกจากจะยี่ห้อเดิมแล้ว สียังคล้ายๆเดิมด้วยนะครับ เขาบอกว่าเขาถูกโฉลกกับสีนี้ว่างั้นเขารู้เพิ่นรู้เพิ่นรู้เพิ่นว่า <laughs> โอเค แล้วก็ มันแอบขัดหูขัดตานิดนึงกับการใส่ตะกร้าหน้าเนาะ เพราะว่ามันบังอ่ะ ดูดิ ถ้ามองตรงๆคือ เนี่ยองศาเนี่ยนะ บังไปหมดเลยนะ ไฟเลี้ยวไฟหรี่อะไรเงี้ยนะครับ ด้วยความที่ใส่ตะกร้าหน้า แต่ว่าด้วยความที่เป็นรถ moped เช่นเดียวกันนะครับ รถแบบครอบครัวมีบังลมอะไรเงี้ยนะฮะ ไม่มีตะกร้าหน้ามันก็ไม่อเนกประสงค์เนาะคือคำว่าครอบครัวก็คือต้องมีสัมภาระเยอะมีของเยอะอะไรเงี้ยรถจ่ายตลาดนะไม่มีตะกร้าหน้าเอาห้อยไว้ตรงไหนอ่ะ ห้อยแฮนด์เหรอก็ไม่ถูกต้องอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนั้นมันก็เลยต้องใส่มานะฮะแต่ว่าก็นี่แหละบังอันนี้เนาะจริงเป็นดีไซน์ที่สวยแหละ ถ้าไม่ใส่ตะกร้าหน้านะฮะ <laughs> นั่นแหละ แต่ว่าด้วยความที่เป็นรถผู้หญิงอะรถครอบครัวก็เลยต้องใส่นะฮะโอเคถัดลงมานะครับ มีความ detail นี่บัง detail อันนี้ด้วยตะกร้าหน้านะ detail ตรงนี้เป็นโครเมียมนะครับ ตรงแบบตะแกรงครอบแตรนะ อ่าฮะแล้วก็บังโคลนหน้านะครับ ก็จะเป็นสี two-tone นะ ข้างบนขอเรียกข้างบนแล้วกัน ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ สีเดียวกับสีหลักของตัวรถเพราะว่าสีรถก็มีความแอบ two-tone นิดนึงนะ ถ้าจะบอกสีเดียวกับตัวรถสีไหนอะไรเงี้ยนะโอเค แล้วก็ เดี๋ยวให้ใช้กล้องหลักนะ มันจะได้แบบคมชัด กว่ากล้อง ultra wide นะครับ แล้วก็ สีอีกอันนึงนะครับ two-tone นะ โทนที่ 2 ก็คือเป็นสีดำด้านนะครับเป็น Matte black matte satin <laughs> satin black นะ <laughs> โอเค แล้วก็กระบอกโช้คนะครับ ก็เป็น เขาเรียกอะไรนะ telescopic ใช่ปะประมาณนี้นะฮะ แล้วก็มีดิสหน้า1คาลิเปอร์นะครับ ใช่ประมาณนี้นะฮะส่วนบังโคลนเอ้ยบังลม บังลมก็จะเป็นแบบทรง 3D นะครับ คือมันจะมี 2 ชิ้นมาประกบกันนะเพื่อความแข็งแรงทนทานนะ ซึ่งในอดีตเนี่ย มันเป็นเรื่องใหม่นะแล้วก็เป็นเรื่องปกติ สำหรับมอเตอร์ไซค์ยุคนี้นะ แต่ในอดีตก็คือบังลมเป็นอย่างนี้จ้ะ เป็นแบบ จักย่างนะ <laughs> เป็นอย่างเงี้ยเป็นชิ้นเดียว นะฮะสมัยนี้เขาจะปิด gap ตรงนี้ไปเลยอะไรเงี้ยนะ ซึ่งมันก็ไม่แข็งแรงด้วย แล้วก็เป็นซอกเป็นหลืบทำความสะอาดยากด้วย อันนี้ก็ยังได้กลิ่นอายของความแบบความโบราณมาอยู่นะ ถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่นใหม่กว่าใช่ไหมถ้าเข้าใจไม่ผิด นะฮะ แล้วก็ถ้าเข้าใจไม่ผิดมันน่าจะเกี่ยวกับหลักอากาศพลศาสตร์ด้วยนะ aerodynamic นะครับ คือแบบวิ่งไปเงี้ย ลมมันก็จะเข้ามาหมุนวนในเนี้ยทำให้ อาจจะทำความเร็ว ปลายได้ไม่ดีเท่ากับแบบที่เป็นบังลมสมัยใหม่ก็คือแบบทรง 3D นะครับ แล้วก็ฝั่ง บังลมด้านในนะด้านในตัวรถอ่ะด้านที่มันจะชนกับหัวเข่าผู้ขับนะฮะ ฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นเบ้ากุญแจนะครับ ก็เจาะไปเลยแล้วกันเนาะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ มีตำแหน่งอะไรยังไงเนาะ โอเค ก็จะมีอยู่ 4 ตำแหน่งนะครับ มี 4 ตำแหน่งนะตำแหน่งแรกก็คือการล็อกคอนะครับ อยู่ตรงนี้ ก็คือ push นะ เนี่ยเขาบอก push แล้วก็บิดนะ ก็จะเป็นการล็อกคอ นะฮะ แล้วก็ตอนที่จะ unlock ก็ push เช่นเดียวกันไหม ใช่ push เช่นเดียวกัน นะครับ แล้วก็ถ้าไม่ push นะครับ มันจะกลายเป็นเปิดเบาะ มันเปิดอยู่แล้ว เดี๋ยวดูนะ ดูนะ มันน่าจะไม่เห็นหรอกว่ามันเด้งขึ้นมา ฟังเสียงก็ไม่ได้ยินใช่ไหม อ่ะ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเปิดเบาะแล้วก็ดูกันเลยแล้วกันด้วยความที่แบบคันเล็กเนาะมันก็เลยแบบ ทำใจที่จะไม่ให้ไหลต่อไปอ่ะยากไม่ให้ไหลไปประเด็นต่อไปอ่ะยากนะ เพราะว่าแบบไหนๆก็ไหนแล้วไหนๆก็ไหนๆแล้วคำนี้เลยนะก็ จะมี U-Box นะครับ ตอนแรกๆเนี่ย เข้าใจว่า Honda น่าจะจดสิทธิบัตรนะครับ Honda เป็นเจ้าแรกที่มี U-Box นะฮะ ถ้าเข้าใจไม่ผิด หมายถึงรถแบบที่เราคุ้นชินกันนะ Honda Yamaha อะไรอย่างเงี้ยนะครับHonda เป็นเจ้าแรกที่มี U-Box นะ แล้วคราวนี้เขาก็จดทะเบียน จดสิทธิบัตรในชื่อ U-Box นะครับ ก็หมายความว่าคนอื่นจะไปทำ U-Box แล้วจดทะเบียนคำว่า U-Box ตามอย่างเงี้ยก็คือผิดนะครับ แต่ว่าเราทำให้มันคล้ายๆกับ U-Box นะ ก็คือช่องเก็บของใต้เบาะแต่เปลี่ยนชื่ออะไรเงี้ยก็คือทำได้ <laughs> get ไหม get feel ปะแล้วจะจดทำไมวะโอเค อันนี้คือ Eco Sticker นะครับ ก็มีให้เช่นเดียวกันกับทางฝั่งของรถยนต์นะครับ อันนี้ อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ 58.8 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ที่ความเร็วที่นั่นแหละ ที่เขากำหนดเอาไว้นะฮะ อันนี้คือราคาไหนๆก็ไหนๆแล้วอีกแล้ว ราคาเฉพาะตัวรถนะครับ 47,900 บาทนะ แต่ว่ารวมประกันรวมพรบทะเบียนนี่นั่นแล้วอะไรเงี้ย สมัยนี้มันเขาจะแบบบังคับให้บังคับขายประกัน ไม่รู้เป็นกฎหมายหรือเปล่า หรือว่าผิดกฎหมายนะ ก็รวมเบ็ดเสร็จแล้วคันนี้อยู่ที่ 55,000 บาทนะครับ อาจจะไม่เป๊ะ แบบ 5,000 นะ แต่ว่าพี่ชายแกกลมๆมาให้นะครับ แล้วก็จะพูดอะไรอีกนะ เข้าใจว่าน่าจะเป็นรุ่นท็อปนะครับ แต่ ก็คือมีแม็กนะครับ น่าจะสุดแล้วเนาะ <laughs> มันไม่น่าจะมีอะไรที่มากไปกว่านี้แล้วนะครับ รวมทั้ง ระบบ smart key นะครับ ฝั่ง Honda เนี่ย เป็นรถ moped ตัวแพงสุด ถ้าไม่รวมคัพ 125 เนาะ ก็จะเป็นเวฟ 125 ซึ่งตัวท็อปก็ไม่มี push ไม่มี smart key เช่นเดียวกันนะครับ ไม่เหมือนกับ สกูปปี้ไอไม่ใช่ อันนี้เดี๋ยวนี้มันเป็นอะไรนะ นั่นแหละ เป็นสกูปปี้ตัวโฉมปัจจุบันหรือ PCX อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะไม่มีเนาะโอเค แล้วก็ฝั่งซ้ายกลับมาที่บังลม นะบังลมฝั่งซ้ายก็จะเป็น ที่วางสัมภาระนะครับ ขวดน้ำมือถืออะไรอย่างเงี้ยเนาะเป็นช่องวางเฉยๆนะ ไม่มีที่ชาร์จนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นคือของเดิมก็คือจะเป็น บังลมชิ้นด้านในนะ เอาจริงมันเป็น three tone นะ <laughs> รถคันนี้มันเป็น3สีนะครับ ก็คือสีเนี้ยคล้ายๆสี turquoise นะครับ สีน้ำทะเลอะไรเงี้ยนะ สีเทา แล้วก็สีดำตรงนี้นะ โอเคก็จะเป็นพลาสติกชิ้นนี้นะครับ แล้วก็ ก็เหมือนเดิมนะครับ feel เดียวกัน <laughs> แต่ว่าอันเนี้ยไม่ได้เน้นเรื่องของใส่สัมภาระมาก อาจจะมีบ้างนะครับ ถ้าลูกเนาะลูกตัวเล็กๆ ก็เรียกว่าสัมภาระเนี่ยใช่ไหมใช่ไหมเวลาเขานั่งตรงนี้ นะครับ เราขาเขาก็จะเหยียบตรงนี้ ถ้าไม่ใส่อันนี้มันก็จะเป็นรอยที่พลาสติกชิ้นนี้อะไรเงี้ยหลายคนก็ ทำใจยอมรับไม่ได้ว่าแบบรถยังใหม่อยู่นะ <laughs> แต่ว่าเวลาผ่านไปก็คือเต็มที่ <laughs> เต็มเหนียวไปเลยพี่ เต็มที่ไปเลยเธออ่ะก่อนที่จะไหลไปโซนข้างหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าปัดกันก่อนนะ หน้าปัดก็ ไม่มีความเป็น จริงๆ ตัวนี้คือคู่แข่งของ Wave I นะ ก็คือ Wave 110 นะครับ ไม่ได้แข่งกับ Wave 125 นะ ถ้าดูจากปริมาตรกระบอกสูบนะ ไม่ได้ดูจาก ขนาดของคันอะไรเงี้ยของรถเนาะ เพราะว่าเราว่ามันใหญ่กว่า Wave I นะ มันแอบมีความถึกความหนากว่า Wave I เนาะ <laughs> แล้วก็มันแรงกว่าด้วย อยู่ที่ 5 cc <laughs> แรงกว่า 5 cc อ่ะ ดูที่หน้าปัดนะครับ หน้าปัดก็ แอบด้อยกว่า Wave I นิดนึงนะตัวท็อปนะครับ ที่จะมี เข็มวัดระดับน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยเป็นแบบดิจิทัลนะครับ บางล็อตนะ ไม่ใช่ทุกล็อตนะ <laughs> โฉมล่าสุดนะครับรู้สึกว่าจะมีการแบบ downgrade ลงอะไรเงี้ยก็งงๆเนาะเป็นแบบโฉมใหม่ เป็น model year เป็น model change ตัวล่าสุด แต่ว่ามีการตัด option ออกไปอะไรเงี้ยก็มีความงงอยู่ แต่ว่าไม่เป็นไรเรื่องของเขานะ <laughs> แล้วก็อะไรนะ เพราะว่าตัวนั้นน่ะ Wave I อ่ะมันจะมีตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบดิจิทัลใช่ปะแต่ว่าอันนี้ก็คือไม่มีคำว่าดิจิทัลอะไรทั้งนั้นนะเดี๋ยวเราจะ on สวิตช์กุญแจให้ดูนะครับ โอเค ก็จะมีความแบบเช็คนี่นั่นโน่นหลายอย่างเนาะ เสียงตูดติดอะไรก็ไม่รู้นะ เหมือนกับแบบยานอวกาศ <laughs> เหมือนรถยนต์ไปอย่างนั้นเนาะ เพราะว่าน่าจะเป็นเสียงหัวฉีดนะครับ มันเตรียมทำงานอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะ ถ้าใครรู้ลึกรู้จริงก็มาบอกนะครับ ไม่ได้เกิดมาเพื่อมารีวิวรถนึกออกปะ <laughs> ไม่ได้จบวิศวะเครื่องกลนึกออกปะแต่ว่ามารีวิวเพราะว่าอาศัยความชอบนะอ่ะก็ก่อนหน้านี้มันจะมีไฟแบบไฟเหมือนรถยนต์อย่างที่บอกนะครับ ขึ้นมาตรงนี้ 2 อันนะ มันขึ้นมาแป๊บหนึ่งแล้วมันก็จะดับไปนะครับ นั่นหมายความว่าในอนาคตถ้ามันขึ้นมาแล้วไม่ดับไป ก็แสดงว่าเครื่องยนต์นะหรือว่ารถ จักรยานยนต์ของเราเนี่ยมีปัญหา <laughs> แล้วก็ เข็มไมล์นะครับ เกจวัดความเร็วนะ สุดอยู่ที่ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็เกียร์ก็จะมี 1 2 3 4 เดี๋ยวนะจะให้ดู จะบอกว่าจริงๆอ่ะเราอยากให้พี่ชายเอาไอ้นี่นะครับ เอา Honda Cub Honda Cub เฉยๆนะ ซึ่งก็คือ Cub 110 ใช่ปะ คือมันแบบมันคลาสสิกอะไรเงี้ย อันนี้คือ พากลับมาให้ดู มันคลาสสิก แต่ว่าในขณะเดียวกันหมายถึง Honda นะ แบรนด์ Honda นะครับ ในขณะเดียวกันเขาก็จะแบบทันสมัยด้วยอะไรเงี้ย มีนวัตกรรมใหม่ๆ ส่วนใหญ่จะมาก่อน Yamaha นะ อันนี้ใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงพิมพ์หนึ่งนะ <laughs> โอเค นี่ย้อนกลับมานะครับ ดูหน้าปัดของเมด100สมัยเมื่อ น่าจะ 20 ปีที่แล้วนะฮะ ก็คือสมัยโน้นคือฝั่ง Honda เนี่ยจะมีบอกแล้วนะ ตำแหน่งเกียร์ 1 2 3 4 นะ แต่ว่าของ Yamaha ก็คือมี Neutral กับ Top เท่านั้นจ้ะ <laughs> มีเกียร์ว่างกับเกียร์4นะครับ เกียร์สูงสุดก็คือเกียร์4นะสำหรับคันนี้นะเล่าให้ฟัง นะฮะ โอเค กลับมาสมัยนี้ก็คือพัฒนาแล้วนะครับ Yamaha ก็พัฒนาแล้วทั้ง การดีไซน์แล้วก็นวัตกรรมนะครับ ก็จะมีเกียร์ 1 2 3 4 นะครับ ไฟของไฟเลี้ยว ก็มีบอกนะครับ ประกับซ้ายนะครับ ด้านบนก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำ นะ ด้านตรงกลางนะครับ เหมือนเดิมเหมือนกับสมัยแต่ก่อนนะ อาจจะไม่เชื่อใช่ไหม เอาคันเก่าล่าเก่าเก่าสุดไปเลยครับ ปุ่มสวิตช์ข้างบนเป็นไฟสูงต่ำเนาะ ตรงกลางเป็นไฟเลี้ยวนะครับ ล่างสุดประกับซ้ายนะ เป็นแตรนะครับ ส่วนฝั่งขวาจะเป็นเปิดปิดไฟสมัยโน้นยังไม่มี กฎหมาย มันเป็นกฎหมายไหมวะ อีเปิดไฟใส่หมวกเนี่ย ไม่ใช่เนาะ เป็นแบบขอความร่วมมือเฉยๆนะครับ โอเค แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นปุ่มสตาร์ทมือแทนนะครับ สตาร์ทไฟฟ้าเนาะ ตัวนี้มีสตาร์ทไฟฟ้าแน่นอน เพราะว่า รุ่นรองล่างนะ ตัวที่2 สมมติมี4เกรดนะครับ อันนี้เกรดต่ำสุดนะ ตัวเนี้ยเริ่มจะมีไอ้นี่แล้วนะ สตาร์ทไฟฟ้านะครับ สตาร์ทมือเนาะ แล้วแต่ค่ายนะ ทางนี้ทางนั้นเนาะ โอเค ประกับ ซ้ายจบไปแล้วเนาะ พูดเรื่องตำแหน่งของสวิตช์ไฟเลี้ยวนะครับ ของ Honda เขาจะย้ายลงไปอยู่ข้างล่างเลย แล้วแต่เอาไว้ตรงนี้ คือไม่รู้เหตุผลของเขาเหมือนกัน เขาอาจจะทำวิจัยมาแล้วพบว่าแตรมีการใช้งานบ่อยกว่าอย่างนี้มั้งนะ เดานะครับ ก็เลยเอามาไว้ในตำแหน่งที่แบบ ergonomic กว่าอะไรเงี้ย ergo เหรอ จะว่าไป อ๋อ เออ จะว่าไปเวลาเราขับมือเราจะอยู่อย่างนี้ใช่ไหม แล้วการที่เราจะเหวี่ยงนิ้วมาตรงนี้มันไกล นะครับ ตรงนี้มันจะใกล้กว่า นั่นอาจเป็นเหตุผลที่ทำให้ Honda เขาย้ายไฟเลี้ยวลงมา เพราะว่าไฟเลี้ยวมีการใช้งานบ่อยกว่าอะไรเงี้ยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อย่างเงี้ยนะ สวิงนิ้วมาแค่นี้น่าจะประมาณ 70 องศาเนาะ แต่อันนี้มันมาแบบ 90 นะ โดยประมาณนะ เดานะ ถูกไม่ถูกยังไงแชร์กันได้นะฮะ อย่าด่า โอเคป่ะ <laughs> ไม่ใช่ คือถ้าเขาจ้างมาเนี่ย จะรีวิวให้เป๊ะๆ โอเคป่ะ แต่อันนี้เขาไม่ได้จ้างนะครับ ไม่เคยมีใครจ้างกูเลยครับ <laughs> อ่ะ มาดูที่ ด้านบนนะ ไล่ โซนข้างหลังละนะครับ อันนี้ก็จะไปแบบเร็วๆ เพราะว่า detail มันไม่ได้เยอะนะ อ่ะ เริ่มจากด้านบนนะครับ ก็จะเป็นเบาะ หนังสังเคราะห์ นะครับ เหมือนกับมอเตอร์ไซค์ทุกคันเลย ไม่เคยเห็นมอเตอร์ไซค์เบาะผ้า เพราะว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยเราใช้กันแบบ เปิดประทุนเนาะ <laughs> เอาดออะไรเงี้ยนะครับ ก็เอาเบาะผ้ามาฝนตกใส่ก็อะไรอย่างงี้นะ มันก็ไม่ถูกต้องนะ โอเค ก็อย่างที่บอกไปยังว่า Honda Finn เนาะHonda Finn นะครับ 125 Modern City นะฮะ อันนี้ ฝั่ง Yamaha เนี่ยยังคงเป็นอนุรักษ์นิยมอยู่นะ ก็คือไอ้คำว่าสี three tone เนี่ย สี3โทนเนี่ย ก็คือ3โทน 3โทนธงชัยเหรอ <laughs> ธงชัย3โทนเหรอ นั่นแหละ ก็คือคำว่า3สี คือมัน <coughs> จะแยกๆกันอยู่ มันจะไม่แบบ blend ไปเป็นอันเดียวกันเนียนๆ แบบนั้น แบบ Spark Nano นะเห็นไหม ตรงเนี้ย คือเรา ถ้าไม่บอกไม่รู้เลย เราจะไม่รู้เลยว่าเฟรมชิ้นไหนมันเป็นสีอะไรนะ แต่ว่าถ้าแบบมีประสบการณ์ก็จะรู้ ก็คือ ชิ้นนั้นจะเป็นสีขาวใช่ไหม ส่วนไอ้น้ำเงินน้ำเงินน่ะเป็นสติกเกอร์นะครับ แล้วมันก็จะเกิดการ blending กันขึ้นนะครับ ตรงรอยต่อตรงนี้นะฮะ ฝั่งขวาสี base สีพื้นของมันล่างสุดอะ สีเหล็กบางอะ สีเฟรมนะครับ มันจะเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็ใช้สติกเกอร์สีขาวทำให้มันแบบเชื่อมโยงกับ บังลมด้านในนะครับ ประมาณนั้นนะ โอเค ใช่ แต่ว่าอันนี้เขาก็กลับไปเป็น แบบยุคเดิม อันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้มั่วซั่วไป <laughs> มั่วซั่วไปหมด คือแบบ ความเห็นส่วนตัวนะ เราว่าแบบยามาฮ่าดีไซน์แบบไม่ได้อะ <laughs> แต่ว่าก็นั่นแหละเนาะ ไม่ใช่รถเรานะ รถเพิ่นนะ เพิ่นก็เลือกของเพิ่นนะ ก็คงคิดมาดีเปรียบเทียบตัดสินใจอยู่นานแล้วแหละนะ โอเค ถัดลงมานะครับ ก็จะเป็นโช้คนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยยามาฮ่านะแต่ก่อนนะโช้คแข็งมากไม่รู้จะแข็งไปไหน <laughs> เดี๋ยวนี้ก็คาดว่าน่าจะมีการปรับแล้วนะครับมั้งนะไม่ได้ลองด้วยนะฮะ หมายถึงตอนนี้นะโอเคแล้วก็สตาร์ทเท้ายังมีนะครับไม่เหมือนกับฝั่ง Honda มีแต่โจมตี Yamaha Honda ก็มีข้อสังเกตเหมือนกันนะครับคือรถ automatic นะครับรถสกูตเตอร์เนี่ย พวกสกูปปี้พวก PC อะไรเงี้ย รวมทั้ง MSX ด้วยนะคือไม่มีสตาร์ทเท้าเว้ยเราก็งงว่าเอ้ยถ้ามันแบตหมดมันทำยังไงวะกระตุกเอาเหรอ คือถ้าแบตหมดมันจะใช้สตาร์ทมือไม่ได้สตาร์ทไฟฟ้าไม่ได้ใช่ไหม อะไรประมาณนี้นะฮะโอเคแล้วก็ ฝาครอบเครื่องยนต์นะครับก็จะเป็นสีนี้ทรงนี้นี่แหละนะอย่างที่เห็นนะขี้เกียจอธิบายละนี่ก็จะเป็นเบรกเท้านะครับ เบรกเท้าก็จะเป็นเบรกหลังนะแล้วก็ท่อไอเสีย ก็จะเป็นแบบ unibody นะครับคือเป็นชิ้นเดียวยาวเลยนะไม่มีรอยต่อเลยนะครับยกเว้นที่ต่อออกมาจากโซนแถวแถวแบบหัวเทียนอะไรเงี้ยนะนี่เป็นความรู้ใหม่ของเราเว้ยว่าเอ้ยรถหัวฉีดก็ยังต้องมีหัวเทียนเหรอวะอะไรเงี้ยนะ <laughs> เราเพิ่งรู้นะ ท่อไอเสียก็คือเป็นชิ้นเดียวยาวเลยนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบกันดาดกันท่อไอเสียดาดอะไรเงี้ยนะ โอเค รถคันนี้ยังใช้น้ำมันอยู่เนาะบอกไปแล้วอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงจาก Eco Sticker นะครับ แล้วก็ขาสตาร์ทเท้านิ่มไหมไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ต้องใช้แรงแหละนะฮะแล้วก็ที่พักเท้าหลังก็จะมีความแบบ เชื่อมโยงโยงใยลงมาจากด้านบนนี้แต่อันนี้ต้องชมนะมีการเก็บงานที่ดี นะครับ เหมือนอย่างคันนี้สปาร์คนะครับก็คือไม่เก็บอะไรมันแล้วจ้ะ เปลือยไปเลยจ้ะหรือว่าเก็บวะเคยเก็บอยู่มั้ง คือมันจะมีเฟรมชิ้นหนึ่งปิดแบตใช่ไหม ก็เลยเดาว่ามันน่าจะปิด ไม่มันปิดไม่สู้ฟินนะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะโชว์โครงตรงนี้แต่เขาก็ทำสีทำอะไรออกมาสวยแหละนะแต่อันนี้คือเป็นพลาสติกอีกชิ้นหนึ่งแบบปิดหมดเลย ปิดถ้ามองตรงๆนี้ก็คือไม่เห็นเหล็กเลยนะครับแล้วคราวนี้เขาก็เชื่อมโยงมาที่พักเท้าหลังนะครับรวมทั้ง ท่อไอเสียด้วยนะ สำหรับสีของ Swing Arm นะครับก็จะเป็นสีเดียวกับโช้คหน้า นะและ ฝาครอบโซ่นะครับที่ครอบโซ่ตรงนี้นี่ Swing Arm ประมาณนี้นะฮะตรงนี้ก็จะมีกลไกแบบว่า อารมณ์คล้ายๆกลไกในการเปิดไฟตู้เย็นน่ะ <laughs> ก็คือเหยียบตรงนี้นะครับ นอกจากมันจะทำให้แบบเบรก ที่เบรกหลังที่เป็นดรัมเบรกเนี่ยนะครับดรัมเบรกเนี่ยนะ มันเกิดการขยายออกแล้วไปหยุดไปเหนี่ยวรั้งการหมุนของ ล้อนะฮะซึ่งเป็นแม็กเนาะแมกนีเซียมอลลอยนะฮะอย่างที่บอกไปแล้วนะแล้วนะครับมันก็ยัง ดึงสปริงตรงนี้ลงมาด้วย แล้วมันก็จะทำให้ไฟท้ายติดขึ้นมานะครับ ซึ่งเราก็จะให้ดูในส่วนของไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายนี้จะติดแบบเป็นระดับหนึ่งนะ ทันทีที่เปิดสวิตช์กุญแจนะครับ เหมือนกับไฟ หรี่ด้านหน้าอะไรเงี้ยนะ มันก็จะติดขึ้นมาเป็น step ประมาณนี้ นะฮะ แล้วพอเราเบรกปุ๊บ มันก็จะเข้มขึ้นนะฮะ ก็ตามมาตรฐานแหละ <laughs> แต่ทำให้ดูว่ามันเป็นหลอดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะว่าเป็นหลอดไส้ธรรมดาทั้งไฟท้าย และหรือนะไฟเบรกนะครับ อยู่ในดวงเดียวกันในโคมเดียวกัน มีดวงเดียวนะฮะ แล้วก็ไฟเลี้ยวก็จะเป็นหลอดไส้เช่นเดียวกันนะครับ มีไฟทับทิมอยู่ด้านล่าง แล้วก็ที่ติดตั้งป้ายทะเบียนนะครับ ที่บังโคลน มีการทำตรงนี้ออกมาด้วยนะฮะดอยอันนี้ออกมาแบบดันทะเบียนอะไรเงี้ยไม่ให้มันกระแทกแบบ เด้งแรงอ่ะ เขาทำกันมานานแล้วนะ ตัวนี้สปาร์คก็มีแล้ว นะฮะ โอเค ประมาณนี้ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ใกล้จบละ25 นาทีละอะไรปะ รีวิวมอเตอร์ไซค์คันเล็กๆ แต่detail มันเยอะเนาะใช่ไหมแล้วก็มีการเปรียบเทียบ ให้ดูแบบประวัติความเป็นมาของ ยามาฮ่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะก็เป็นเหลือ 2 แบรนด์เนาะถ้าไม่นับ GPX ซึ่งเป็นแบรนด์น้องใหม่นะครับ Suzuki ก็หายไปแล้วเนาะ Kawasaki ก็หายเช่นเดียวกันนะครับ นั่นแหละ ก็จะมี GPX แหละที่เหมือนกำลังจะมาแรงตอนนี้นะ แต่ก็ต้องดูกันยาวๆเนาะ เหมือน Suzuki ก็ แต่ก่อน ก็ดังอ่ะ <laughs> แล้วก็ที่ญี่ปุ่นเองก็ไม่ใช่บริษัทเล็กๆเลยอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็มี ลายหลายลายด้วยเนาะทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้ง รถยนต์อะไรเงี้ยนะครับ อ่ะฝั่งนี้ก็อันนี้ก็ symmetry มาจากฝั่งโน้นนะ mirror มานะครับแบบมันเอากระจกส่องเนี่ย แต่คุณอยู่คนละฝั่งอะไรเงี้ยต่างกันที่มันจะไม่มีท่อไอเสียมาเชื่อมต่อกับตรงนี้นะฮะเพราะว่าท่อไอเสียมันมีท่อเดียวและอยู่ฝั่งขวา ของตัวรถหันหน้าไปทางเดียวกับตัวรถนะแล้วก็ฝาครอบโซ่นะครับก็จะติดตั้งมาให้นะแล้วก็มีการแบบ ใส่ยางมาให้ด้วยนะฮะเพื่อ เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะ เพื่อความเรียบร้อยหนึ่งแหละ แล้วก็อาจจะป้องกันน้ำมันโซ่มันแบบกระเด็นเข้ามา ออกมาเนาะ ในขณะเดียวกันก็ป้องกัน ของเหลวหรือแบบพวกดินโคลนต่างๆ มันเข้าไปข้างในด้วยอะไรเงี้ยถ้ามองว่าดีก็ดีนะ แต่ถ้ามองว่าแบบ ยิบย่อยก็ยิบย่อยอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ย เพราะว่าไม่ใช่อะไรนะ คือมอเตอร์ไซค์เนี่ย สมัยนี้ดีกว่า แต่ก่อนนะ แต่ว่าก็ยังมีอยู่สำหรับแรงสั่นสะเทือนนะครับพอมันสั่นเยอะๆอะไรเงี้ย ยางพวกนี้มันก็จะหลุดออกมานะครับแล้วก็ตรงนี้เอาไว้เปิดดูความหย่อนยานของโซ่นะครับ ส่วนตัวเราชอบซื้อไอ้นี่มาติด ไอ้ตัวตรึงโซ่ แนวเคงโซ่นะ <laughs> ที่มันเป็นแบบ สปริงอ่ะเอามาติดไว้ให้มันแบบตึงๆตลอดอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนั้นเนาะโอเค แล้วก็อันนี้เป็นฝาครอบเครื่องฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ใช่นะแล้วก็อันนี้เป็นคันเกียร์เนาะก็นี่เป็นทรงโมเปด แล้วก็เป็นเกียร์แบบ manual ด้วยอะไรเงี้ยนะ คลัชแบบ automatic นะครับ ประมาณนั้นทำไมต้องย้ำว่าเอ้ยโมเปดหลายคนอาจจะคิดว่าโมเปดทำไมต้องระบุว่าเป็นเกียร์ manual เพราะว่ามันมีโมเปดที่เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ ลองไปหาดูนะประวัติศาสตร์ชาติมอเตอร์ไซค์นะ <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการ พาชมนะครับ รถจักรยานยนต์ Yamaha Finn นะปี 2022-23 ประมาณนี้ไม่เกินนะครับ รุ่นเกรดท็อปนะ ถ้าเข้าใจไม่ผิด <laughs> โอเคก็หวังว่า อยากจะถ่ายแบบ มันรกเหลือเกินเบื้องหลังวันเนี้ย <laughs> หมายถึงพื้นหลังอะนะ ข้างหลังอะ โอเค ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะฮะเหมือนเดิมถ้าชอบคลิปแบบนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะใช่กดแชร์แค่ Subscribe ครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ลากันไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ